สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดข้อความน้องอีสเตอร์ เปิดข้อความน้องอีสเตอร์วัยหกขวบ ที่เขียนใส่กระดาษให้กระติกอ่านแล้วซึ้ง ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาอบอุ่นหัวใจ เมื่อเปิดข้อความน้องอีสเตอร์ ที่เขียนใส่กระดาษให้กระติกอ่านในวัยหกขวบ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้กระติกนั้นก็ได้เผยภาพลูกสาวน้องอีสเตอร์ ลูกสาวบุญธรรมของแตงโมนิดา โตเป็นสาวสวยในวันเกิดอายุ หก ขวบ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Easter six Birthday Hashtag Blessed Hashtag Thank you all at sign เค้กจ่าช็อป ท่ามกลางเพื่อนๆของน้องอีสเตอร์ที่มาร่วมฉลองวันเกิดอย่างอบอุ่น และล่าสุดทำเอาอบอุ่นหัวใจเมื่อเปิดข้อความน้องอีสเตอร์ที่เขียนใส่กระดาษให้กระติกอ่านในวัยหกขวบ โดยกระติกก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เอากระดาษพับมายื่นให้แม่แล้วบอกว่า แม่ขาเปิดดูสิคะ แล้วก็ยืนดูแม่ยิ้มแป้น แฮชแท็ก ความลูกสาวอะเนอะ แฮชแท็ก adorable แฮชแท็ก love you the universe ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ที นิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ